สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ
ตอนเลยเจ้าค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมจะห่อบาตรนะคะ
เป็น ใช้นะยามเป็นงานเป็นการแล้วมันหายากขึ้นเลย
เอาไว้ให้คนเด้อลูก
ทางที่
มาทุกที
ไปหาคนกัน
มาแต่ทุกที
ขายให้เลิกตอนนี้เด้อ
ขายจะโผล่แล้วพี่น้องก็เอ็ดก็โพดไม่ได้แล้วเอาไปเขาฆ่าข้อเขาไม่ตุกอยู่ดิ
น้องขายวันนี้ลูก
เกะเลย
กระทบสิก้อนกระทบมัน
ไม่แม่นทางนะผม
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
โอ้โห คอยคอยเปาะฝ่าย
ได้แล้ว
ได้พี่แม่มาดูนี่ตอนฝ่าย
มันโป๊ะ โป๊ะแล้วน่ะ
คอยเปาะฝ่าย
ธรรมดานะ
เขาเยอะมาห่อบ้าน
เอาสำเร็จไป
มันเป็นช่องไผ่บ่
เอาถุงยางหิ้วนี่
นั่นน่ะคนนั้นไม่ตัด
ดึงดีบ่นี่นะ
ไม่ได้เอ็ดไผ่เลยบ่ไฟ
อันนั้นไผ่มันก็เดินน่ะแล้วไผ่ไผ่ไง
แกะอยู่บน
เป๊ะ
แกะนั่นแหละ
มีแกะมันเลยโอ้ได้อยู่
ไปไปหาหมูอันคนกันนะ
ช่างบ่
เก็บซื้อซื้อแล้วมันยัง
อ้าวคนเจ้าของมันจะอยู่
เจ้า
เจ้าของมาเอง
ไหมเจ้าของ
ได้อยู่คนก็มีมันเจ้าของเขา
เพิ่นเอามาแล้ว
สองคนเอา พอดีจะแข็งคัดแข็ง เอาไปเลย
มันก็เป็น
เอาตัวนี้เลย
กระทบเลย
เตะ
อันอันเข็นฟ้าเนี่ยอันเฮาเป็นเบิงมันจะ แกะสบาย
เป็นเบิ่งเลยเหรอ
เวลาเฮาปีเฮาก็ นั่นละกับเฮาก็เป็นได้
บ่เนี่ยคนนี้บ่
มันก็เป็นไฟผู้ไฟมันอยู่แหละ
เปาะอยู่บ่
ในในน้อยเอามา
ไฟเนี่ยอยู่
เอาสองอันแล้วนั่นน่ะเออ
มันเป็นหมูโปะของอัน
ปลาค้างเอาเลยมันปลาค้างซอยเดียวนี่ เอาสองอันเอาก็มันก็ถือไว้เออเอาไว้ให้เราจกอยู่ตรงนี้ กระทบอยู่อ่ะ นี่บ่
ไว้เพิ่มกันถือไว้เพิ่มเป๊ะไว้เลย
แล้วนะโอ้โห
กระทบ เห็นแล้วเลย
ก็เลยคุณลายคนคนฟ้า อันนี้มันว่า
นะ ไปอีก
ตัวรถ
ยังไงเนาะ
นุ่มไหล มันไม่ยุ่งเลยนะ เอาเลยพุดเลยลงเจ้าน่ะ
นี่นี่สองเส้นนี่เอาสองเส้นนั้นมา
เออ
นั่นแหละ
โอ้ยมันหมดสี
แล้วก็พอแล้วนะ
พุดไปเลย พุดทั้งเลย
เอาไปที่เส้นกัน
ควายก็กระหลายไม่ได้เขาเอาซื้อไว้เลย
ยุ่งแบบนี้
งานนี้หอมเบิด
โอ้ยงานอันนี้มันเปิด
ควายที่เห่ากับห้าคุณเบิด
บอก
ทั้งสูงเข้ามันทั้งโคกเข้ามันทั้งสึก อันนั้น
ก็เร็วไปสักก่อนนะก็เร็ว
ประธานเจ้าที่ออกมาในแทน ห้าคูอันนี้ก็
ลงมาห้า
ห้าคู
ไปหรือว่าขันห้าต่างหาก
ให้ตลอดจ้ะลืม ไอ้ไม่เคยเลย เป็นหลาย
โอ้ที่เลือดดอกไม้เขาเอามา
เปาะน้อยเลยถือมันเปาะอะไร
เอาเปาะเขาละ หนึ่งส่งนี่ ครบอยู่บ่
เอาก็มันหาดน่ะ
กระทบอยู่บ่
ดึงเพื่อมันเข่งเข่ง
ผู้มองเก่ามันหาแล้วหาไม้เจอ ไม้เจอ
เป๋นี่ได้
เออ ผู้มองกับต้นไม้ผู้ เห็นหัวไม้สร้างไผ่นะ
โอ้โหโอ้โหไปทาง
มันตันทาง
มีทางนั้นเราก็เที่ยวทางนี้เอา เที่ยวทางนั้น
ยุ่งบ่ปะ
แค่เลยพูดตอนนั้น
ยุ่งบ่
แกไม่ได้ เตยน่ะอยากนอน
เออยังนอนแล้วบ่
ไปโทรหาไม่ได้
ยุ่งคือเก่า
ค่อยไปเมื่อวานก็ไม่เห็นนะ ครับ เอาให้ง่ายนอนนั่นแหละมันจะห้ามแต่ให้ง่ายนอน เอาเตยเอ้ย
เจอยากนอน
หาลูกแม่คนใส่
จากตรงนี้
เราเห็นแล้ว
เป็นบ่มีกะทิไปเทศมืออื่นน่ะ
เป็นรถแล้วต้องเขาทีเอส เขาน่ะมีหน้าที่
เอ็ดเอ็ดเอ็ดไปนี่เอ็ดก็ไปหา
แบบ
เอาเต้
เออเนาะ พูดบ่
มันละมีเป็นที่ปลูกไปเลย
เออว่ะ
นะเห็นเนี่ย
เป็นน้ำมันน้ำมัน
นอนนอนมู่เลยนอนสองรอบสามรอบเลยตรงนี้ไม่ได้
โอ้
มันโกโก้
มีโต๊ะมีโต๊ะเจ้าดึงตัวนี้เอาโหลดเออ
นะ ค่อยไปหาเจ้าเมื่อวานนี้ไม่เห็นมันนี่นะค่อย
อันนี้มัน
นี่ทุดเลยสอง
แพ้เจ้าแน่
อ๋อทุบบ่อสองอัน
มีทุดก็เอาอ้อสัน
เส้น
อันโปดบักปอมืออื่น
ฮะ
เออมืออื่นเช้าอันเก้าโมงเช้า
หนังได้แล้ว
ตัวนี้เลือดออก
วันนี้นะมือโฮมวันนี้นะมืออื่นเก้าโมงเช้า
ไม่รู้ ไฟนี่นะ
ตอนนี้อยู่ซิเลอร์ ตอนนี้อยู่ซิเลอร์
อืม
ก็เลยว่าอยู่เคอแล้วเอาทองมาขายด้วนค่อยจะซื้อทอง เออ
อ่ะ
มาเมื่อแล้วมาขายให้แน่ค่อยจะซื้อกำไรค่อยจะเสื้อบ้านนี่
ไม่เอาเร็วๆเด้อมันยังมีห่อนี่ติ
เออเร็วๆเด้อ
มันละมีขังน่ะ
เอามา แน่ เร็วๆเราได้กำไรค่ะค่อยจะได้กำไรเสื้อบ้านนี่นะ
มันเป็นก็เลย ก็เอามากิน
เอากับเมื่อวานนี้ยังมีท่านคึดเนาะ เมื่อวานนี้ยังมีท่านคึดเนาะทบมาคึดมื้อนี้
อ้าว ผู้นั้นกระทุ่งผู้นี้กระทุ่งไว้เรื่อยๆจะมัน
เอาก็เจ้าก็ฮอดเลย
ไม่ได้กำไรก็แหวนก็เอาโลด
แหวนก็เอาเอามาขายเลยสร้อยก็เอา
เอาอันนี้นะเอาไฟนี่
เอาก็
ทุบระบอก
ก็
เอ๊ะสองอันบ่
ทุบเลย
อันเดียวเลยเหรอวะ เอาอันเดียวเลยเหรอวะ
มันใหญ่โพดเขาเบาน่ะ
ใหญ่โพดมันละมีพ่อว่า
กำลังห่อบาทอยู่ฟ้ามา
แกะก็
เออ
เออ
หอยกำไรคือหมดไว้ว่าเถอะ
ขายดี
ตัวนี้นะก็
เราก็ไปหาขาย
ไม่รู้
อืม
เพื่อ
นะใส่
จ้ะ
ข้าวขายมันกินเนาะ
อืมโอ้ยเราเว้าเก่ง
อืมเนาะ มันต้อง
เราเว้าเก่งผู้เลยก็ได้ขาย
แมน
เดี๋ยวเอาทางนั้นมาทางนี้มันน้อยเออเก็บทางนั้นมา
ไม่ดอนเอาอันขนมมันในหัน อันเจ้าเยอะเจ้ากระทอเอาเทพเราเสื้อจานให้เรา
ย้ายแค่ ย้ายแค่
อืม อ่าให้เรากินข้าวเขาไอ้กินลูกทุ่มไปเอาอันกินก็หาก็ไปเขาไปจบยา มันเลยก็ห้ามไม่รู้จัก
จะขายมื้ออื่นบอก
เขาขายอยู่หมู่บ้านมะนาว
เนาะเนาะสองอันเนาะ
ยุง
หลายชิ้นนะทุกคน
เอ็ด
เอ็ดอันเดียว
ไม้เดี๋ยว
เอ็นเดียวบ่ กำลังดึงขึ้นเลยจะลงเลย
เก็บไปสักเส้น
คอยก็ไม่รู้จักว่าเขาโม่วันนี้หรือว่าโม่มื้ออื่น
โอ้
คอยกะมีอย่างนั้นแล้วเขา
เจ้าหวัง คนของท่านอี
พักไปได้เขาจบยาไปก่อน
ฉัน
เออมื้ออื่นเช้าบางคนเขาก็มามื้ออื่นเช้าอยู่แหละ
อืมเขาก็ว่าโม่มื้อนี้
เดี๋ยวมันขึ้นไม่ได้สั
คอยก็ไม่รู้จักแล้ว นึกว่าเอ็ดคืออัน เฮาอันเอ็ด
ละอันนี้
นี่นะ
ยังยางค่ะนี่นะมันเป็นอะไร
เอ็ดธรรมดานี่นะ
เอามันอยู่
ตกตู่
มันไม่ได้เนาะมันยุ่งตัว
เอาลูกประมาณ
เดียวเลย
เราเอ็ดกินดู
เก็บเอาตัวนี้สามเส้นนะ
เอา
อยู่ข้างในเลย
เนาะก็ละ
มันแกะไม่ได้เนาะมันยุ่งตัวนั้น
เบิดเลย
เสียได้จะบ่อนเจ้าค่ะ
มันใหญ่ตัวนั้นแกะไม่ได้เลยเอาใหญ่เลย เออ เอ็นนี่บอกเอ็นนี่บอกปลาเออมันแตะเองนี่เนาะเออ
จัก จักเก็บไปเรื่อยๆสบายไป บ่ ค่อยเก็บมีถือบ่เอาสันเก็บมีถือก็เอาขึ้นมาสัน เอา
ไปเอา คือนานมาเนี่ยพวกไปนำแต่
หลายเลย
มันไรยังวะ เอาก็ละ เอาเส้นหนึ่งจ้ะเอาเส้นหนึ่งเจ้าก็เก็บเอาเส้นหนึ่ง
อยู่เจริญเดี๋ยวนี้นะ
เออเก็บเอาเส้นหนึ่ง
อยู่เจริญ
ไปวัดกันเลย
ก็อะไรเออ
โอ้ย
โอ้ยโหดเลยเนาะ
ไปหาเข้าตัวนั้นเออ ไปหาเถอะ
เอเล เอเลอละมัดเป็นบาทนะ
เออ เก็บไป
ไปตอนไหนสิไปตอนไหน ฮะ สิไปตอนไหน
นี่นี่นี่
ตัวของเจ้าทุกทุกอย่าง
โอ้ เอาก็อยู่เฮินงานนี่แหละเนาะ
ไอ้มามัดให้เขาแล้วทุกคนลุงเอ้ย
โอ้
เออมาเด้อมาเด้อมันนี่เป็นได้มันนี่เป็นได้
เมาอยู่หันละบ่
เออเออเอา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 ทานอยู่นี่ละ ครับ ครับผมครับครับครับ
ยังวางไว้นี่ไว้ใจ
มาถอนอยู่พี่มาถอนอยู่พี่
นอนเฝ้าโง่อยู่หั่นเด้ออาจารย์เด้อ
มาถอนซะก่อน
อันนี้คือคือเดียวนะถอนเหรอถอนมันมีแม้นถอนมันยักเหรอ
ไม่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 
โอ้ยคักกระแทมากกระแท
มากเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี